สวัสดีครับวันนี้มีร้านอาหารป่าที่ เอฟ ซี แนะนำมานะครับชื่อครัวลุงแดงอาหารป่าบ้านดาบนะครับร้านนี้อยู่บ่อโพงนครหลวงจังหวัดอยุธยาครับถ้ามาจากกรุงเทพให้มากลับรถเข้าอำเภอนครหลวงแล้วก็เข้าไปอีกนิดเดียวจะเจอป้ายวัดบ้านดาบนะครับแล้วก็เลี้ยวขวาข้ามคลองไปอีกประมาณหกร้อยเมตรร้านจะอยู่ขวามือจอดรถข้างทางได้นะครับร้านเป็นเพิงเล็กๆเลยแต่เปิดมานานคนจะรู้จักกันดีนะครับในหมู่ของคนที่ชอบอาหารป่ารสจัดการปรุงแบบบ้านๆแต่ถึงเครื่องนะครับคนนี้แหละครับคือลุงแดงเจ้าของร้านตัวจริงเสียงจริงเลยครับแล้วก็มีคุณป้าแล้วก็ลูกๆหลานๆช่วยกันในครัวครับวัตถุดิบอาหารป่ามีหลายอย่างทั้งกบปลาไหลปลากระเบนนกหนูนาเก้งงูเห่าแล้วก็จะมีพวกปลาแม่น้ำปลาธรรมชาติจากท้องไร่ท้องนานะครับส่วนเมนูอาหารก็มีทั้งแบบเป็นกับข้าวแล้วก็ราดข้าวราคาน่ารักมาก แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาทนะครับทุกอย่างไม่เกินนี้ถูกจริงๆเคล็ดลับความอร่อยของร้านนี้นอกจากวัตถุดิบที่สดใหม่แล้วก็คงจะเป็นพริกแกงนะครับที่มีความเผ็ดร้อนถึงเครื่องสมุนไพรเป็นเอกลักษณ์มากๆที่ร้านเขาทำเองเป็นสูตรต้นตำรับของร้านเลยนะครับอย่างผัดเผ็ดปลาไหลจานนี้ถือว่าเป็นจานเด็ดเลยครับน่ากินสุดๆเขาจะผัดแล้วก็รวนจนแห้งเลยใส่ทั้งกระชายทั้งใบมะกรูดแล้วก็ตบด้วยใบกระเพราโอ้ยเห็นแล้วก็อยากกินอีกเลยนะครับนี่คือหน้าตาของผัดเผ็ดปลาไหลแค่เห็นก็เผ็ดแล้วครับจานนี้ราคาหนึ่งร้อยบาทไม่แพงเลยนะครับแล้วก็รสชาตินี่คือสุดยอดของผัดเผ็ดครับคือมันจะมีทั้งความเผ็ดร้อนและความหอมเครื่องแกงสมุนไพรต่างๆเนื้อปลาไหลแน่นสดไร้ความคาวกินกับข้าวก็ได้หรือถ้ามีน้ำลำไยซ่าๆแบบนี้นะครับมันโคตรเข้ากันเลยแล้วก็เมนูต่อมาเขากำลังทำผัดเผ็ดงูเห่าของดีที่ร้านอาหารป่าขาดไม่ได้ครับงูเห่าที่นี่จะมีทุกวันเลยนะครับมีชาวบ้านเอามาส่งเสร็จแล้วเนี่ยลุงแดงเขาก็จะมาทำเองเอามาลอกหนังเอามาสับแล้วก็รวนไว้นะครับจากนั้นก็เอามาผัดแห้งๆกับน้ำพริกแกงแล้วก็สูตรโบราณจะใส่มะพร้าวคั่วลงไปด้วยเพิ่มความหอมโยนใบกะเพราลงไปผัดให้หอมขึ้นมาอีกทีนึงเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับผัดเผ็ดงูเห่าราคาหนึ่งร้อยบาทครับเป็นผัดเผ็ดที่เผ็ดสมชื่อครับเพราะถ้าเป็นงูเห่าแล้วเนี่ยไม่เผ็ดไม่ได้ครับเครื่องต้องถึงเมนูต่อมาจานนี้คือผัดเผ็ดปลากระเบนหน่อไม้ดองปลากระเบนก็จะใช้เนื้อบริเวณครีบมันนะครับแล้วก็ต้องเอามาย่างให้หอมกินแล้วจะมีกลิ่นเหมือนปลาย่างปลารมควันนะครับผักที่เข้ากับปลากระเบนที่สุดคือหน่อไม้ดองเท่านั้นนะครับจะแกงใส่กะทิหรือว่าผัดเผ็ดแห้งๆแบบนี้จะขาดหน่อไม้ดองไม่ได้ส่วนราคาก็หนึ่งร้อยบาทครับแล้วก็หม้อนี้เป็นต้มยำครับมันคือต้มยำเนื้อพุงปลาช่อนต้มยำรสชาติดีนะครับเปรี้ยวเผ็ดแล้วก็หอมพริกแห้งคั่วส่วนเนื้อปลาช่อนสดดีอันนี้เป็นพุงปลานะครับส่วนที่ต้องเอามาทำต้มยำเท่านั้นน้ำซุปต้มยำที่นี่จะหอมใบสะระแหน่แล้วก็หอมพริกป่นคั่วสดแล้วเนี่ยให้ความหอมสดชื่นมากๆเลยต่อมาเป็นชูชีปลาบึกครับพวกผัดเผ็ดกับข้าวต่างๆจะใส่แค่น้ำปลาตราหน่อไม้นะครับอันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะกับซอสฝาเขียวเท่านี้เองครับแล้วก็จะไม่ใส่น้ำตาลนะครับรสชาติมันก็จะออกมาไม่ติดหวานจริงๆปลาบึกที่นี่ก็บอกให้เขาเอาไปทำต้มยำก็ได้ครับผัดเผ็ดได้
แกงดูพริกแกงเขาพริกแกงเขาทำเองใช่ไหมครับ
ผัดฉ่าก็ได้ครับปลาบึกก็หนึ่งร้อยบาทเช่นกันแล้วก็จะมีแกงป่าเก้งครับเมื่อก่อนไม่กินเก้งเลยนะตั้งแต่กินเป็นเนี่ยก็รู้สึกว่าเนื้อมันนุ่มอร่อยคล้ายๆกับเนื้อสันในวัวนะครับเป็นเนื้อแดงล้วนๆไม่มีมันเลยแล้วก็ไม่มีความเหนียวหรือกลิ่นสาบใดๆเลยครับเป็นแกงป่าน้ำขลุกขลิกรสชาติเผ็ดร้อนถึงเครื่องแล้วก็ของกินที่กินคู่กันกับแกงป่าก็ต้องมีนี่เลยครับไข่เจียวครับ
มันโบราณยังไงครับลุงแดง ทำไมเราถึงตั้งชื่อว่าโบราณ
ที่ร้านจะใส่หอมแดงใส่พริกลงไปด้วยจะทำให้ไข่เจียวอร่อยขึ้นอีกเยอะเลยละครับแล้วก็ไข่เจียวที่นี่เขาจะใช้เตาถ่านและทอดด้วยน้ำมันหมูครับหอมแน่นอนลุงแดงเป็นคนทอดเองครับนี่แหละฮะคือไข่เจียวโบราณลักษณะของมันก็จะกรอบนอกส่วนเนื้อสัมผัสข้างในจะนุ่มนะครับและได้เคี้ยวทั้งพริกและหอมแดงกินคู่กับแกงป่าแกงเผ็ดผัดเผ็ดอะไรพวกนี้จะอร่อยมากเลยครับราคาหกสิบบาทเท่านั้นเองสำหรับไข่เจียวนะครับแล้วก็นี่คือเมนูประจำตัวของเราที่ขาดไม่ได้กบทอดกระเทียมครับราคาหนึ่งร้อยบาทลุงแดงจะเอากบไปสับก่อนแล้วก็ทอดให้มันกรอบเลยครับปรุงรสนิดหน่อยพร้อมด้วยกระเทียมกรอบๆโรยพริกไทยป่นอันนี้หนังกรอบเนื้อนุ่มแทะเล่นเพลินๆแล้วก็มีไก่รวนปลาร้าครับรสชาติเข้มข้นหอมน้ำปลาร้าใส่นมนิดนึงเพิ่มความนัวถ้วยนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับแล้วก็มีปลาช่อนแดดเดียวทอดความเค็มกำลังดีครับมีชิ้นที่กรอบและเนื้อนุ่มๆเพราะว่าเขาใช้ปลาช่อนแดดเดียวตัวใหญ่นะครับราคาหนึ่งร้อยบาทแล้วก็จานนี้เป็นเมนูราดข้าวครับกระเพรากบไข่ดาวราดข้าวราคาเจ็ดสิบบาทนะครับให้เยอะแบบนี้ทุกจานแน่นอนก็ถือว่าเป็นขวัญใจของคนย่านนี้เลยแหละครับอาหารอร่อยราคามิตรภาพแต่รบกวนเตรียมเงินสดมานิดนึงนะครับเพราะว่าทางร้านเขาไม่รับโอนแล้วก็แถวบ่อโพงนครหลวงเส้นนี้อาหารป่าเยอะครับอร่อยๆทั้งนั้นเลยเดี๋ยววันหลังจะมาแนะนำกันอีกนะครับร้านลุงแดงอาหารป่าบ้านดาบเปิดทุกวันตั้งแต่ประมาณแปดโมงถึงหนึ่งทุ่มนะครับพิกัดแปะไว้ให้แล้วในช่องคอมเมนต์ด้านล่างใครดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องแดกดึกของเราไว้ด้วยนะครับหากมีร้านไหนแนะนำก็คอมเมนต์มาบอกกันมาได้เลยวันนี้ลาไปก่อนและพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ